มึง เฮ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 1วันจันทร์ไง
มึงกูอยู่ในวันนี้มาแล้วเมื่อวานอ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง สวัสดีวันจันทร์ ชีวิตสุดเฟี้ยวของนักศึกษาปี 8 เอิร์ธเรียนมา 8 ปีแต่ยังไม่จบ และนี่เป็นเทอมสุดท้ายแล้วที่จะสำเร็จการศึกษา แทนที่จะตั้งใจเรียน แต่เททั้งกายทั้งใจเพื่อไปจีบสาวรุ่นน้อง ชื่อสายไหม แต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับไอ้หนุ่มฮอตมหาลัย เอิร์ธตั้งใจจะบอกรักสายไหมในวันที่ 1 เมษายน ปี 2024 แต่ทุกอย่างกลับผิดแผนทั้งหมด เอิร์ธได้ตื่นมาและพบว่าตัวเองตื่นมาในวันจันทร์ที่ 1 เมษายน อีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง เอิร์ธจึงใช้โอกาสที่ตัวเองติดลูปในวันจันทร์เพื่อจะบอกรักสายไหมให้ได้ เอิร์ธจะทำสำเร็จหรือไม่ ติดตามได้ใน สวัสดีวันจันทร์ สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กและ SF Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนัง หลังจากที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่โคตรกวน และสิ่งที่ดีมากก็คือลักษณะนิสัยคำพูดการกระทำและความคิดของตัวละครนั้น เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติมาก เวลาผมคิดอะไร ตัวหนังก็จะทำแบบนั้น เหมือนตัวหนังอ่านใจคนดูออก และสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาพ งานภาพนั้นดีมาก สวยมาก ซึ่งสีและแสงในภาพนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีทำให้ผมรู้สึกชอบ และตัวหนังมีการเล่นกับสเกลของฉาก ความกว้างความยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกชอบมาก แต่ว่าปัญหาของหนังก็คือในช่วงแรกอาจจะมีจังหวะการดำเนินเรื่องที่แปลกๆ และผมก็รู้สึกว่าตัวหนังมันยาวไป ผมไม่ได้บอกว่าหนังมันน่าเบื่อ แต่แค่รู้สึกว่าหนังมันยาวเกินไป เพราะว่าการเล่าเรื่องมันไม่ค่อยกระชับ บางครั้งเราอยากจะดูในซีนพวกนี้ หรือซีนในอารมณ์แบบนี้ให้มากกว่านี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ดี มีความสมเหตุสมผลสูง ตัวละครไม่ทำให้ผมรู้สึกขัดใจ ดังนั้นคริสNERDหนังจึงแนะนำว่าภาพยนตร์เรื่องสวัสดีวันจันทร์คู่ควรที่จะดูในโรงภาพยนตร์ครับ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon8 เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ